สวัสดีครับ เจอกับทีมงาน ECU Remap Power X นะ เสียวุฒิลงมาจากบ้านโคกนะ อยู่ทีมงาน The Ghost นะครับ ลงดูล้อนะฮะ ลายกวางนะ ตัดเงามาเลยครับ เป็น 6 เกียร์นะครับ วันนี้มาอัปเกรดไฟล์กันนะครับ กับทีมงาน Power X นะ เดี๋ยวลองไฟล์ Power X มีหลายแบบเลย คันนี้ปลดคลัตช์ปลดความเร็วปลายนะครับ เบิ้ลตัดได้ด้วย อาวุธลองสตาร์ทแบบไม่เหยียบคลัตช์ อ่ะคลัตช์ ไม่ต้องเหยียบคลัตช์นะ สตาร์ทได้แบบเหมือนดีแม็กเลย มันไหมวุฒิวันนี้
ครับผม
นะ <laughs> ยิ้มหวานเลยนะครับปลดล็อกความเร็วปลายให้ด้วยนะ The Ghost นะ Racing Hub ปราจีนบุรีนะ เดี๋ยวลองดูควันเบิ้ลตัดก่อนอาวุธเบิ้ล นะครับ คันเร่ง คันเร่งดีแม็กนะคันเร่งไวนะ เดี๋ยวลองวิ่งกันดูเป็นไง อาวุธพร้อมนะ ใส่เกียร์ พร้อมยัง พร้อมแล้วไป โอ้โห2โดดครับ3โดดครับ โอ้โห4ครับ เอียดทุกเกียร์นะ สับระเบิดทุกเกียร์เลยฮะสำหรับ New Shape 6 เกียร์นะ ไมล์17 18นะมาได้นะ แบบนี้ก็มาได้นะ ชอบควันเยอะๆก็จัดให้ได้นะครับ ไว้เจอกันใหม่ฮะ ช่างแบงค์ครับผมฝากด้วยทีมงาน ECU Power X นะ ใต้คลิปนี้ฮะ มีหลากหลายจังหวัดตอนนี้เปิด dealer ใหม่ที่สุโขทัยด้วย มีเบอร์อยู่ข้างล่างครับ ไว้เจอกันใหม่ครับ